psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะทุกวันพุธค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีน้องกัลยาการแก้มป่องนะคะ วันนี้มาแบบสดใสน่ารักทีเดียวนะคะกับสีเสื้อ
ใช่ค่ะ และอ้วนๆด้วย
ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคล
ไม่ได้เกี่ยวเลยเหรอ
อ่ะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวโอ้
แหม
น่ารักสดใสหวานแหววเลยนะคะ
<laughs> ใช
มาพบกับคุณเพื่อนช่างและผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ
่ <chuckles>
psi ทุกๆท่านเลย
ค่ะ
อัปเดตทุกเรื่องราวค่ะ ที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียม และก็ทีวีดาวเทียมนะคะ วันนี้ค่ะน้องการจะมามีเรื่องราวเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลโอ้โห
ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญที่คนที่อยู่ในแวดวงของชุมชนคนดาวเทียมของเราเนี่ยสนใจอย่างมากเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งการอัปเดตค่ะ
ค่ะ
ที่จะทำให้เรารู้ว่าทีวีดิจิทัลแตกต่างกับทีวีดาวเทียมอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ลงลึกถึงรายละเอียดทั้งทางเทคนิค และก็รายละเอียดของช่องรายการด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหข่าวคราวความเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
อัปเดตกันไปถึงไหนบ้างแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของทีวีดิจิตอลค่ะ
ค่ะ
น้องการบอกว่าขอประชาสัมพันธ์ข่าวสำหรับการพัฒนาอีกหนึ่งรูปแบบของจานดาวเทียม psi นะคะ
ค่ะ
ให้กับคุณเพื่อนช่างของเราได้รับทราบข้อมูลกันก่อน
ใช่
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่พิเศษพิเศษเกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ใช่ค่ะสำหรับจาน หนึ่งจุดห้า เอส ดับเบิลยู นะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ นั่นก็คือ เอ่อ จะเป็นฝาปิดก้นจาน ซึ่งโดยปกตินะคะ เดิมเนี่ยฝาปิดก้นจานจะอยู่แยกจาก ตัวจาน
ค่ะ
ซึ่งฝาปิดก้นจานเนี่ยเดิมจะอยู่ที่กล่องจานนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้มีการนำฝาปิดก้นจานนะคะ จากกล่องเนี่ยมาไว้ที่ตัวจานเลย
อืม
นะคะ
ก็คือยึดมาให้เสร็จสรรพตั้งแต่แรกเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
คุณเพื่อนช่างไม่ต้องไปยึดเองแล้ว
ใช่ค่ะ นั่นก็จะทำให้สะดวกรวดเร็วกับเพื่อนช่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพในการรับสัญญาณก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่าไม่ต้องไปทำการยึดนะคะ
ค่ะ อืม
บางทีเนี่ยพวกตะแกรงหรืออะไรต่างๆ อาจจะบิดเบี้ยวไปเล็กน้อย
ค่ะ
อาจจะมีผลกับประสิทธิภาพในการรับสัญญาณด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เอส ดับเบิลยู เนี่ย ก็คือจะไม่มีฐานตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะพอถึงตรงรูปั๊บบางครั้งที่จานดาวเทียมของเราไปอยู่บนตึกสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีลมพัดแรงๆ จะสังเกตว่าตาข่ายบางส่วนเนี่ยอาจจะหลุดไป เพราะก่อนหน้านี้จาน หนึ่งจุดห้า เอส ดับเบิลยู เนี่ยจะไม่มีถาดหรือว่าฐานรองแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งที่คุณเพื่อนช่างนำจานดาวเทียมของเราไปติดตั้งในตึกสูงซึ่งอาจจะมีลมแรงนะคะ
ค่ะ
พัดทำให้ตะข่ายจานบางส่วนเนี่ยขาดรุดรุ่ยไปนะคะ
ค่ะ
แต่หลังจากที่เราได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ดังเช่นคุณที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพเนี่ยก็จะช่วยยึดนะคะ ไม่ให้ตะข่ายของจานเนี่ยหลุดได้ง่ายๆ
ค่ะ
ทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยยาวนานมากขึ้น แม้ลมจะแรงอย่างนี้ก็ต้านทานอยู่ว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะหมายถึงเอาตะแกรงอยู่ <chuckles> อาค่ะ
นะคะ อื มนะคะก็สามารถที่จะแบบว่าผ่านไปได้แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของจานได้ด้วยอืมนี่คือรูปแบบ
ใช่ค่ะ และที่แน่นอนคือรวดเร็วในการติดตั้ง
ใช
มากเลยทีเดีย่วค่ะ
นะคะโอ้โห สามารถ save เวลาไปได้อีกนะ
ค่ะ
ปกติคุณเพื่อนช่างตอนนี้นะ ติดตั้งจานดาวเทียมโดยระบบ C-band นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เคยบอกติดยากๆยากๆเนี่ย
อืม ค่ะ
psi เองก็พยายามที่จะพัฒนานะคะ ให้มันง่ายต่อการติดตั้งคุณเพื่อนช่างไม่ต้องไปขันน็อตอะไรเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้นะคะสำหรับจานที่ออกมาใหม่แล้วก็มีการพัฒนาแบบนี้นะคะ
อืมค่ะ
สามารถที่จะไปตั้งโชะโอ้โห กับเสา เก้าสิบ องศาแบบง่ายๆ โอ้โห ครึ่งชั่วโมงก็ติดตั้งได้แล้วมั้งเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ง่ายจะตาย
อืม แล้ววิธีการสังเกตกับจานรุ่นใหม่นี้นะคะ ก็ให้สังเกตที่กล่องเลยค่ะ เราจะเห็นคำว่า New อยู่ที่กล่องเลยนะคะสังเกตง่ายๆเลยค่ะ
อื ม นั่นก็คือเป็นจานรุ่นใหม่แล้วที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่ามีข้อควรระวังด้วยในการปรับเปลี่ยน
สำหรับข้อควรระวังนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการปะปนกันอาจจะมีในช่วงแรกนะคะ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีจานรุ่นเก่าอยู่ในสต็อกนะคะ แล้วก็มีจานรุ่นใหม่มาด้วย เราก็ไม่ควรที่จะมาปะปนกัน เพราะว่าจานเนี่ยอาจจะที่เอาไปติดตั้งเนี่ยอาจจะไม่มีฝาปิดก้นจานก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยต้องควรระวังในการที่จะมาปะปนกันด้วยค่ะ
อืม อืม
ของใครของมัน
คือหมายความว่าถ้าชุดจานสมมุตินะ เป็นจานรุ่นเก่า
ค่ะ
แต่คอเนี่ยเป็นแบบรุ่นใหม่
ค่ะ
พอเอาไปใส่แล้วเนี่ย ก็คือยังไงมันจะเข้ากันไม่ได้เลยเหรอหรือยังไง
มันเข้ากันได้แต่มันไม่มีฝาสำหรับไปปิดก้นจาน
แต่ก็คือติดตั้งได้
ติดตั้งได้แต่ไม่มีฝาปิดก้นจานนั่นเอง
ก็แค่นั้นนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราบอกว่า psi พัฒนาขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มนะคะประสิทธิภาพในหน้าจานเองนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งที่ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ลมแรงก็อาจจะมีแรงต้านทานลมได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณไปใช้สลับกันประสิทธิภาพตรงนี้ก็อาจจะลดน้อยลงนั่นเองค่ะง่ายๆนะคะสำหรับหลักการพัฒนาในเรื่องของใบจานสำหรับ
ค่ะ
psi ในครั้งนี้ที่เรามาประชาสัมพันธ์ให้ทราบเข้าสู่เรื่องหลักสำหรับวันนี้นะคะ ที่นิกบอกว่าทีวีดิจิตอลแตกต่างอย่างไรกับทีวีดาวเทียม เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่มาแรงเหลือเกินนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองอ่า
ค่ะ ใช่
ก็อาจจะแบบอืมรอสักหน่อยเดี๋ยวทีวีดิจิตอลก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้ข่าวคลุกโครมเหลือเกินนะคะ
ค่ะ
จะได้ดูฟรีจะได้ดูแบบชัดๆ
ค่ะ
จะได้ดูช่องแบบเยอะๆรายละเอียดมันเป็นยังไงกันแน่
อืม
เอาทั้งด้านเทคนิคด้วยนะวันนี้อืม
ค่ะ ก็สำหรับการเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะคะ ก็จะมีด้วยกันเนี่ยอยู่ ห้า ข้อนะคะหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นหลักการรับส่งสัญญาณนะคะของแล้วก็ความถี่ในการใช้งานของทั้งสองระบบนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะสองนะคะจะเป็นอุปกรณ์ในการใช้งานนะคะว่าทั้งสองระบบนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะสามเนี่ยจะเป็นทำเลในการติดตั้งเสาอากาศนะคะทีวีดิจิตอลจะเป็นยังไงนะคะส่วนของดาวเทียมเป็นยังไงแต่ว่าดาวเทียมเราก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะคะกับสี่นะคะก็คือการต่ออุปกรณ์หลังเครื่องนะคะว่าการต่ออุปกรณ์หลังเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ไปเข้าทีวีเนี่ยเข้ายังไงบ้างนะคะแตกต่างกันยังไงค่ะและห้าค่ะเรื่องของช่องรายการว่าตอนนี้เนี่ยทีวีดิจิตอลเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อื
นะคะมีการทดลองส่งสัญญาณยังไงบ้าง
ม จากห้าหัวข้อที่น้องการได้บอกนะคะ เราจะมาลงรายละเอียดกันเลยค่ะว่าแต่ละหัวข้อทั้งทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันมีการส่งสัญญาณอย่างไรกันแน่
ค่ะ
รวมถึงณวันนี้ช่องรายการต่างๆมีความพร้อมแค่ไหนในการที่จะส่งสัญญาณแบบทีวีดิจิตอลเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยค่ะน้องการ
ค่ะ ค่ะสำหรับข้อเปรียบเทียบนะคะในหลักการทำงานของทีวีดิจิตอลกับทีวีดาวเทียมค่ะสำหรับทีวีดิจิตอลนะคะก็คือจะเข้ามาแทนที่สัญญาณภาคพื้นดินนะคะเดิมที่เป็นอนาล็อกซึ่งมีเพียงแค่หกช่องหลักด้วยกันนะคะแต่เมื่อมีสัญญาณทีวีดิจิตอลเข้ามาเนี่ยจะสามารถรับชมช่องรายการเนี่ยได้สี่สิบกว่าช่องด้วยกันนะคะซึ่งก็มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับยุคนี้ของสัญญาณภาคพื้นดินนะคะในการรับชมทีวีแบบเก่าเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาเปิดทีวีมานะคะถ้าภาพมันไม่ชัดนะคะมันก็จะเป็นเม็ดสโนหรือว่าถ้าไม่ชัดมากมันก็จะเป็นเสียงแบบโซ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงดังไปเลยนะคะซึ่งก็จะไม่มีทั้งภาพทั้งเสียงเป็นเม็ดสโนแบบนั้นนะคะสำหรับสัญญาณดิจิตอลเนี่ยสัญญาณก็จะเป็นลักษณะศูนย์
อืม
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งประมาณนี้นะคะซึ่งจะเป็นเลข binary ก็มีแค่เลขศูนย์เลขหนึ่งอย่างนี้นะคะเป็นระบบดิจิตอลในการเปลี่ยนสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะคะเพื่อที่จะส่งข้อมูลนี้ไปได้ไกลๆนะคะด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า modulation นะคะก็คือการเปลี่ยนสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้อย่างที่เราใช้งานกันอยู่นั่นก็คือทีวีดาวเทียมนะคะทีวีดาวเทียมก็จะมีการ modulation นะคะจากนั้นก็ส่งข้อมูลขึ้นไปที่ดาวเทียมแล้วดาวเทียมก็ส่งข้อมูล กลับมาที่พื้นโลกนะคะ แล้วเราก็จะมีเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมอยู่หน้าเราเนี่ย ตัวนั้นจะเป็น demodulation นะคะ ทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณอนาล็อกเป็นดิจิตอลก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็จะเปลี่ยนสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกเพื่อที่จะเข้าไปที่ทีวีค่ะ
สิ่งที่น้องการกำลังจะบอกก็คือเรื่องของการ encode ไฟล์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยระบบในการส่งสัญญาณจะเป็นระบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็ส่งแบบภาคพื้นธรรมดา แต่ณตอนนี้ที่มีคำว่าดิจิตอลเข้ามาเนี่ยก็คือมีการส่งภาคพื้นแหละ แต่เป็นภาคพื้นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการส่งเป็นรูปแบบของดิจิตอลนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดของความถี่ในการใช้งานตรงนี้ก็สำคัญ เพราะอย่างที่เราบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในระบบอนาล็อกท่อหนึ่งท่อนะคะจะสามารถส่งได้แค่ช่องเดียว
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นช่องสามนะคะท่อใหญ่ๆเขาก็จะส่งไฟล์ทั้งหมดที่เป็นอนาล็อกเนี่ยไป แต่วันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นทีวีดิจิตอลแล้วนะคะท่อใหญ่ๆที่บอกนั้นก็จะถูกแบ่งซอยนะคะให้สามารถส่งช่องไม่ว่าจะเป็นช่อง
ค่ะ
สามจุดหนึ่ง ช่อง สามจุดสอง ช่อง สามจุดสาม เนี้ยได้มากขึ้นนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าเพิ่มศักยภาพในการที่จะใช้ความถี่ในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จักในเรื่องของความถี่ในการใช้งานค่ะน้องการว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ความถี่ที่ใช้ในการส่งทีวีดิจิตอลนะคะ มีด้วยกันอยู่ สาม ความถี่นะคะ
ค่ะ
ความถี่แรกนะคะ นั่นก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะคะ ความถี่ที่สองเป็น หกร้อยยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ความถี่ที่สามนะคะ เป็น หกร้อยสี่สิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งความถี่ที่ส่งขึ้นดาวเทียมนะคะ ก็จะมี สอง ย่านความถี่ด้วยกันนะคะ เป็นย่านไมโครเวฟแล้วนะคะ ซึ่งย่าน C band หรือว่าระบบ C band เนี่ยจะเป็นช่วงความถี่นั่นก็คือ สามจุดสี่ ถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วนย่าน เค ยู band นะคะ ช่วงความถี่จะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ถึง สิบสองจุดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งความถี่เนี่ยจะสูงกว่าย่าน ยู เอช เอฟ นะคะ เพราะว่า ยู เอช เอฟ เนี่ยก็จะเป็นช่วงความถี่ที่ สามร้อย กิโลเฮิรตซ์นะคะ ถึง สามพัน เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
จะเป็นข้อมูลทางเทคนิคนิดนึงอะนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าคุณเพื่อนช่างเนี่ยก็รับรู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ อาจจะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของระบบของการส่งสัญญาณ
อืม ค่ะ
มากขึ้นนะคะ ทำให้เราเข้าใจเรื่องอื่นๆตามมาได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีทั้งเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับส่งสัญญาณนะคะ
ค่ะ
รวมถึงทำเลติดตั้งแล้วก็ช่องรายการ
ค่ะ
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับข้อมูลที่บอกว่าทีวีดิจิตอลแตกต่างอย่างไรกับทีวีดาวเทียม เบรกแรกเราบอกไปแล้วนะคะว่าหลักในการส่งสัญญาณเนี่ยจะแตกต่างกันแน่นอนนะคะ ระหว่างระบบอนาล็อกเปลี่ยนมาเป็นระบบดิจิตอลแต่ระบบดิจิตอลแบบภาคพื้นกับดิจิตอลจากดาวเทียมก็จะแตกต่างกันอีกนะคะแต่สำหรับเบรกนี้ค่ะเราจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของอุปกรณ์ในการรับส่งสัญญาณค่ะน้องการมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ สำหรับ การส่งทีวีดิจิตอลตอนนี้เขามีการทดทดสอบอยู่ซึ่ง ผู้ที่ได้รับอนุญาตในการทดสอบจากกสทช.นะคะนั่นก็คือมีช่องห้ากับช่องเก้านะคะในการส่งทดทดสอบส่งสัญญาณของเขานะคะเขาได้ทดสอบส่งที่ตึกใบหยกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในการส่งสัญญาณทีวีในภาคพื้นดินนะคะจะต้องอยู่ตึกที่สูงนะคะหรือไม่ก็เป็นภูเขาไปเลยถ้าเป็นตามต่างจังหวัดหรือว่าภูมิภาคเงี้ยนะคะแต่ว่าสำหรับกรุงเทพเนี่ยก็คือต้องทดสอบที่ตึกใบหยกนะคะเพราะสูงที่สุดแล้วซึ่งในการรับสัญญาณในตอนนี้นะคะนั่นก็คือต้องติดตั้งเสาอากาศนะคะเสาอากาศเนี่ยก็จะแยกเป็น
ค่ะ อืม
outdoor กับ indoor นะคะก็คือด้านนอกนี่ก็จะเป็นเสาอากาศแบบยากิที่เป็นก้างปลานะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนใน indoor ก็จะเป็นเสาแบบหนวดกุ้ง
อืม
นะคะที่เอามาตั้งที่ใกล้ๆทีวีได้นะคะจากนั้นก็หันไปทิศทางของตึกใบหยกนะคะแล้วก็ทำการรับสัญญาณคุณภาพของสัญญาณนะคะที่จะสามารถรับได้ก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ สองเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของตึกหรือว่าต้นไม้หรือว่าสิ่งกีดขวางที่จะมาบังบดบังสัญญาณก็จะทำให้สัญญาณเนี่ยมันลดทอนลงนะคะหรือว่าอ่อนหรือว่าบางจุดเนี่ยเป็นอับสัญญาณก็จะไม่สามารถที่จะรับสัญญาณได้นะคะ แล้วก็สองนะคะจะเป็นสายนำสัญญาณซึ่งสายนำสัญญาณเนี่ยสามารถที่จะใช้สายนำสัญญาณที่ใช้กับดาวเทียมนะได้
ค่ะ
ได้เลยนะคะเพราะว่าสายตรงนี้เนี่ยสามารถรองรับความถี่ต่ำๆได้อยู่แล้วนะคะกับสามนะคะเป็นกล่องรับสัญญาณนะคะที่เรียกว่า Set Top Box นะคะที่มีการโฆษณาต่างๆกับสี่นะคะนั่นก็คือสาย เอ วี และสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะสำหรับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรับสัญญาณภาพเนี่ยได้แบบชัดแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะแต่ว่าทีวีเนี่ยจะต้องรองรับกับ ช่องเสียบของ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะคะ และห้าค่ะก็คือเป็นทีวี ทีวีเนี่ยก็ใช้ได้ตั้งแต่จอแก้วก็คือจอธรรมดาเลยนะคะแล้วก็ แอล ซี ดี แอล อี ดี และพลาสมานะคะก็สามารถที่จะรองรับกับ กล่อง Set Top Box นี้เลยค่ะ
นี่ก็คืออุปกรณ์ในการรับส่งนะคะสำหรับระบบทีวีดิจิตอลแบบภาคพื้น
ค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างกับระบบทีวีดิจิตอลแบบดาวเทียม
ใช่ค่ะ
อืม
เอ่อ สำหรับอุปกรณ์ในการ เอ่อ รับสัญญาณทีวีดาวเทียมนะคะ ก็เหมือนกับบ้านเรานี่ค่ะ ที่เรา เอ่อ รับ สามารถรับชมได้อะนะคะ ก็หนึ่งเนี่ยอุปกรณ์ก็ต้องมีจานดาวเทียม สองเนี่ยก็คือเรื่องของสายนำสัญญาณก็จะเหมือนกันนะคะ สาม กล่องรับสัญญาณ Set Top Box ของ ของเราจะถนัดเรียกว่า receiver มากกว่านะคะ สี่ เป็นสาย เอ วี นะคะ แล้วห้าเนี่ยก็จะเป็นทีวีนะคะ ทีวีก็เหมือนกันนะคะ เอ่อ สำหรับดาวเทียมก็รองรับได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอแก้ว แอล ซี ดี แอล อี ดี และพลาสมานะคะ ซึ่งในการต่อเข้าทีวีนะคะ ก็จะเป็นช่องทางที่ใช้สาย เอ วี อย่างเดียวค่ะ
อืมก็คือสำหรับระบบของทีวีดิจิตอลผ่านจานดาวเทียมนะคะ อุปกรณ์ก็แน่นอนแหละว่าแตกต่างกันสำหรับทีวีดิจิตอลเขาจะใช้เสาก้างปลาหรือไม่ก็หนวดกุ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นทีวีดาวเทียมปั๊บเขาจะใช้จานดาวเทียมส่วนในการลายสายสัญญาณลงมาถึงกล่อง
ค่ะ ค่ะ
receiver นะคะ หรือว่า set top box เนี่ย
ค่ะ
จะแตกต่างจาก receiver ของทีวีดิจิตอลแน่นอนอยู่แล้ว แต่ในการต่อสายสัญญาณเข้าทีวีก็ปกติค่ะเหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดของความต่างเนี่ยมันจะตามมาด้วยเรื่องราวของช่องรายการที่ออกอากาศผ่านหน้าจอทีวี ซึ่งจะเป็นหัวข้อที่เราคุยต่อไปนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงทำเลในการติดตั้งก่อน
สำหรับทำเลในการติดตั้งนะคะ ข้อแตกต่างกันก็คือสำหรับทีวีดิจิตอลเนี่ย เราต้องใช้เสาก้างปลาในการติดตั้งนะคะ ทิศทางในการที่จะหันไปรับสัญญาณเราต้องทราบก่อนด้วยนะคะว่าเสาส่งสัญญาณเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ทิศทางไหนนะคะ เพื่อในการที่จะหาสัญญาณเราก็จะหาได้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะสำหรับทิศทางของทีวีดาวเทียมนะคะ จานก็จะหงายขึ้นฟ้านะคะ ไปทิศทางของดาวเทียม
แน่นอนแหละในการติดตั้งนะคะในเรื่องของการหาทำเล สิ่งแรกที่จะต้องพิจารณาก็คือทิศทางในการที่คุณจะติดตั้งจะต้องไม่มีสิ่งบดบัง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นตึก ไม่ว่าจะเป็นเสาส่งสัญญาณอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ อันนี้จะต้องดูก่อนว่าเป็นพื้นที่โล่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อืม
วิธีการของการติดตั้งเสาของทีวีดิจิตอลคือคุณจะต้องติดตั้งแบบเสาอากาศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเสาอากาศเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณจะติดตั้งแบบสูงแค่ไหนในระดับไหนเพื่อที่จะให้รับสัญญาณได้
ค่ะ
และในการหมุนเสาอากาศเพื่อที่จะไปรับสัญญาณ คือคุณจะต้องหมุนไปในทิศทางที่เสาส่งสัญญาณภาคพื้นเขาตั้งอยู่นะคะ
อืม
ถึงจะรับสัญญาณได้ แต่ถ้าเป็นระบบดิจิตอลของดาวเทียมนะคะ คุณก็แค่ติดตั้งจานและหันหน้าจานไปรับ
ค่ะ
ตรงกับตำแหน่งของดาวเทียมไทยคม ห้า หรือ หก นะคะ ที่ลอยคว้างอยู่บนโคจรนั่นวงโคจรนั่นแหละ
ค่ะ
นะคะ ก็จะสามารถรับช่องรายการต่างๆได้เลยนะคะ ซึ่งความยุ่งยากตรงนี้ก็จะแตกต่างกันนะคะ ระหว่างทีวีดิจิตอลแบบภาคพื้นและทีวีดาวเทียมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับข้อ สี่ ก็คือเป็นเรื่องของการต่อสายสัญญาณหลังเครื่องค่ะน้องการค่ะ มันแตกต่างกันยังไงอะคะ
อืม สำหรับข้อ สี่ นะคะ ก็คือการต่อสัญญาณหลังเครื่องนะคะ ของทีวีดิจิตอลเนี่ยก็จะมีให้เลือกต่อเข้าทีวีสอง สองช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ เอ วี กับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ มันขึ้นอยู่กับทีวีของบ้านคุณค่ะว่า ทีวีของคุณเป็นแบบไหน ถ้าเป็นแบบจอแก้วก็จะใช้สาย เอ วี ก็จะชัดแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ คือหมายถึงว่าทีวีที่รองรับมีมีช่องที่สำหรับเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ทีวีรุ่นนั้นเนี่ยสามารถที่จะดูช่องรายการที่ส่งเป็น เอช ดี นะคะ ได้คมชัดมากๆเลยนะคะสำหรับข้อ ห้า นะคะ นั่นก็คือช่องรายการนะคะ ช่องรายการจะมีความแตกต่างกันนะคะสำหรับทีวีดิจิตอลตอนนี้ก็ยัง มีการทดสอบในการส่งสัญญาณภาพอยู่นะคะ ซึ่งช่องรายการก็ยังมีน้อยอยู่ แต่ว่าสำหรับทีวีดาวเทียมเราก็จะทราบกันอยู่แล้วว่ามีประมาณ สองร้อย ช่องกันเลยทีเดียวนะคะ ที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกรับชมกันในตอนนี้นะคะ แต่สำหรับทีวีดิจิตอลเรามาดูกันก่อนค่ะว่าเรามาอัปเดตกันก่อนดีกว่านะคะว่าตอนนี้เนี่ยช่องรายการที่ส่งสัญญาณที่ทดลองกันอยู่มีช่องอะไรบ้างนะคะสำหรับช่อง ห้า นะคะเขาได้มีการทดสอบส่ง สัญญาณเนี่ยแปดช่องด้วยกันนะคะจำนวน หก ช่องนะคะที่ส่งเป็นแบบ Standard Definition หรือว่าแบบธรรมดานะคะนั่นก็คือช่องช่อง สาม นะคะช่อง ห้า ช่อง เจ็ดช่อง เก้า เอ็น บี ที ที พี บี เอส นะคะ แล้วก็ สอง ช่องนะคะที่เป็น High Definition นะคะที่มีภาพคมชัดเลยนะคะ ก็จะมีช่อง ห้า นะคะกับช่อง ที พี บี เอส ค่ะ ซึ่งสองช่องนี้สามารถที่จะรับชมในช่องทางของ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ภาพคมชัดนะคะสำหรับตอนนี้นะคะทางช่อง ห้า เนี่ยได้ทำการทดสอบส่งสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะ แค่เพียงจุดเดียวนะคะนั่นก็คือที่ตึกใบหยกนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการส่งสัญญาณครอบคลุมพื้นที่เนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่นั่นก็คือในพื้นที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดบางจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ในพื้นที่ที่ห่างออกไปเนี่ยก็อาจจะรับสัญญาณไม่ได้นะคะและสำหรับอีกหนึ่งช่องนั่นก็คือช่อง เก้า นะคะที่ได้รับอนุญาตจากกสทช.เพื่อให้ทำการทดลองอส่งสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางช่อง เก้า เนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำการทดลองออกอากาศเนี่ยเมื่อวันที่ เก้า เมษายนเองนะคะ ดังนั้นข้อมูลการอัปเดตตอนนี้เนี่ยยังไม่มีให้คุณผู้ชมได้รับทราบ แต่ว่าถ้าหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปค่ะ
อืมนี่ก็คือบางส่วนนะคะของความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลและความแตกต่างนะคะระหว่างทีวีดิจิตอลกับทีวีดาวเทียม
ค่ะ
ที่น้องการนำมาแจ้งให้ทราบค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพบกับช่วงของการถามตอบกับน้องแก้มป่องกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูอยากดูช่องที่เป็นภาษาจีนค่ะ หนูจะได้ฝึกภาษา หนูจะต้องทำยังไงดีคะ
จากคำถามของคุณผู้ชมท่านนี้นะคะ อยากที่จะฝึกภาษานะคะ ไม่ทราบว่าเครื่องรับของ psi เนี่ยมีช่องภาษาจีนหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือมีค่ะ นี่นะคะ อยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ชื่อช่อง ที ซี ซี tv สอง นะคะ สำหรับช่องนี้นะคะ สามารถรับชมได้กับเครื่องรับสัญญาณทุกรุ่นในระบบ C-band ค่ะ
บ้านอยู่ติดกับประเทศลาว จะสามารถชมช่องจากประเทศลาวได้ไหมคะ
จากคำถามของคุณผู้ชมนะคะ สอบถามว่าบ้านอยู่แนวตะเข็บไทยลาวนะคะ จะสามารถรับชมช่องลาวเนี่ยจากดาวเทียมไทยคมห้าได้หรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือทุกพื้นที่ของประเทศไทยสามารถรับชมช่องลาวได้ค่ะ ช่องลาวที่สามารถรับชมได้ในดาวเทียมไทยคมห้ามีด้วยกัน ห้า ช่องนะคะ ได้แก่ช่อง แอล เอ็น tv สาม ช่องลาวสตาร์ tv ช่องลาว พี เอส tv ช่อง tv ลาว และช่อง เอ็ม วี ลาวค่ะ
ของผมใช้จานใหญ่อยู่ครับ แต่ตาข่ายมันขาด มันจะมีผลต่อการรับสัญญาณไหมครับ
สำหรับคำถามของคุณผู้ชมท่านนี้นะคะ บอกว่าใช้จานใหญ่ตะข่ายขาดนะคะ ไม่ทราบว่ามีปัญหาเรื่องของการรับสัญญาณหรือเปล่า คำตอบก็คือมีปัญหาในการรับสัญญาณแน่นอนค่ะ เพราะว่าการสะท้อนสัญญาณนะคะ สะท้อนได้ไม่เต็มหน้าจานค่ะ ดังนั้นจะขอแนะนำให้ติดต่อช่างใกล้บ้านนะคะ เพื่อที่จะมาแก้ไขซ่อมแซมจานใบนั้นค่ะ สำหรับผู้ใช้จาน psi นะคะ ให้อุ่นใจไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าจาน psi เนี่ยรับประกัน ห้า ปีค่ะ
ครับอ่าผมติดตั้งจานไว้หน้าบ้านเนี่ยครับแต่ไม่รู้เป็นไรเนี่ยเวลามอเตอร์ไซค์มันวิ่งผ่านเนี่ยสัญญาณมันหายทุกทีมันเป็นเพราะอะไรครับ
จากคำถามของคุณผู้ชมท่านนี้นะคะ คือติดจานเนี่ยไว้หน้าบ้าน พอมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านทีไรก็เกิดภาพสะดุดทุกทีเลยค่ะ สาเหตุของปัญหานี้ก็คือ แอล เอ็น วี ของคุณพี่เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นเก่านะคะ ซึ่งไม่มีระบบป้องกัน เสียงที่มีความถี่สูงๆหรือว่าความเข้มสูงๆนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการกวนสัญญาณดาวเทียมที่ แอล เอ็น บี ได้ค่ะสำหรับการแก้ปัญหานะคะ มีอยู่ด้วยกัน สอง แนวทางด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง เนี่ยเปลี่ยน แอล เอ็น บี จากรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่นะคะสำหรับแนวทางที่สองนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากเปลี่ยน แอล เอ็น บี ก็ทำการย้ายจานนะคะ ไปติดตั้งที่ตำแหน่งใหม่ที่อยู่ไกลจากถนนค่ะ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะสามารถรับชมช่องรายการได้อย่างมีความสุข โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องของสัญญาณรบกวนแล้วค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของจานดาวเทียมรวมถึงสัญญาณและก็ระบบต่างๆนะคะเกี่ยวกับทีวีดาวเทียมก็ดีรวมถึงทีวีดิจิตอลก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะทางช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอสทางช่องทางอีเมลนะคะ
ค่ะ
satanswer at psi sat dot com นะคะรวมถึงหน้าแฟนเพจของ
ค่ะ
satanswer ก็สามารถที่จะฝากคำถามได้นะคะเราก็จะมาถามนะคะแล้วก็น้องการเองก็จะหาข้อมูลที่จะมาตอบมาไขทุกปัญหาที่คุณผู้ชมสงสัยได้ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามหมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ